สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับบริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัด วันนี้มีสินค้าใหม่มานำเสนอ ก็คือเครื่องถอดยางเรเดียลแบบมีแขนกดขอบยางมาในตัว มีสีน้ำเงินกับสีแดงให้ลูกค้าเลือกนะครับผม ผมจะให้พี่ช่างสาธิตวิธีการใช้งาน แนะนำสเปคสินค้า แล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับผม
จุดประสงค์นะครับของเครื่องตัวนี้ทุ่นแรงของช่างนะครับที่จะทำการถอดยางหรือใส่ยาง
ครับ
ของรถประเภทรถบรรทุก10ล้อ 6ล้อนะครับตัวนี้จะมีหน้าที่ตรงๆเลยก็คือถอดและใส่นะครับแล้วจะมีอุปกรณ์เสริมให้ก็คือตัวกดยางมาให้
ครับ
จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
นี่นะครับผมตัวกดยางนะครับ
ก็กดยังไงนะครับกดโดยการใช้ลูกสูบกดยางนะครับจะมีลูกสูบลมนะครับ1ตัวนะฮะแล้วก็คานสวิงด้านบนอีก1ตัวตัวนี้นะครับ
นี่นะครับลูกสูบลม
ใช่
นี่
เนี่ยมีคานสวิงนี่1ตัวนะครับกดลงมานะครับก็คือว่าจะกดได้ทั้งสองหน้านะครับแบบนี้นะครับ
ตรงนี้ครับ
ต่อมานะครับก็จะมีลูกสูบเอาไว้ช่วยดันยางเพื่อเอาลงจากเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นดันยางชั้นล่างนะครับเพื่อทำการงัดชั้นล่างขึ้นมานะไม่ต้องแบกขึ้นนะครับก็จะมีช่วยมาอีกตรงนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูทีหลังนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นประเภทนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องเองจะมีเพิ่มเติมมาก็คือกระบอกสูบ3ตัวนะครับแล้วจะมีนะครับตัวกรองดักน้ำที่มี regulator ปรับอีก2ตัวนะครับ
นี่นะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับผม
ใช่ครับ
นี่นะครับตัวที่สองอยู่ทางด้านนี้นะครับ
ใช่ครับเพิ่มมาอีก2ตัวนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเพิ่มมาอีก1ตัวก็คือวาล์วลมนะครับจะเป็นคำสั่งจ่ายลมให้กับบอกสูบแล้วก็จะมีเป็นรีโมทคอนโทรล2ชุดแบบไร้สาย1ตัวอีก1ตัวก็คือเป็น control แบบมีสายนะครับกรณีไร้สายพังหรือว่าถ่านหมดนะครับเปลี่ยนไม่ทันนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้ นี่นะครับ นี่ฮะ มาให้พร้อมเลยนะครับ
รีโมทตัวนี้ก็จะติดกับตัวเครื่องนะครับ
ใช่ครับแถมมาให้2ชุดครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีตัวเพลาขับนะครับเนี่ยเป็นแบบเฟืองนะครับแล้วก็มีชุดงัดนะครับนี่นะแล้วก็ชุดใส่นะครับ แล้วก็มีเหล็กงัดยางนะครับมาให้1อันนะครับ เนี่ยแล้วก็มีปีกนกเอาไว้ล็อก ขอบแม็กไม่ให้กระดกนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีสลักกันเคลื่อนนะครับให้
ครับผม เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมจะให้พี่ช่างสาธิตวิธีการถอดยาง
โอเคครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับเราต้องเตรียมก่อนนะครับว่า ตัวเครื่องเองเนี่ยสังเกตว่าตัว เครื่องเองจะมีหลายรูมากเลยเห็นไหมฮะ รูพวกนี้คืออะไรนะครับ รูพวกนี้ก็คือหนึ่งก็เป็นสลักกันเคลื่อนนะครับเนี่ยฮะ จะต้องคำนึงถึงรูของล้อเองนะครับเนี่ยฮะ
ครับ
ล้อก็จะมีประเภทรูนะครับแบบนี้นะครับ
อ๋อ
คำนึงเลยว่ารูของเขากว้างเท่าไหร่แล้วก็ใส่รูนั้นนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นรูที่มีเกลียวนะครับรูตัวนี้จะเอาไว้สำหรับเป็นตัวล็อกปีกแบบนี้นะครับก็จะมีเกลียวอยู่ล็อกเพื่อไม่ให้มันไปกระดกมานะครับไม่ให้ไอ้ตัวกระทะมันยกนะครับ
ครับผม
แล้วก็ รูพวกนี้ก็จะมีไว้สำหรับใส่พวกอะแดปเตอร์เสริมที่เอาไว้ถอดกับล้อเล็กนะครับล้อเล็กก็คือล้อประเภทล้อ16นะครับ
ครับ
ประมาณอย่างนั้นครับด้วยตัวเครื่องเนี่ยเขาจะให้มานะครับก็จะเป็นเฉพาะถอดแต่ 22.5 นะครับ 21 ถึง 22.5 นะครับส่วนที่มันเป็นขอบ 16 ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็น
ก็คือ
accessory เสริมนะครับ
เป็นอะแดปเตอร์เพิ่มนะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชุดก็คือเป็น accessory เสริมก็คือจะเอาไว้ถอดสำหรับ 17.5 ถึง 19.5 ซึ่งจะไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะครับต้องซื้อเสริมเรามีพร้อมขายเลยนะครับ
ครับ
อันดับแรกเราก็ใส่สลักกันเคลื่อนก่อนนะครับเราได้หนึ่งรูแล้วนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปหนึ่งรูก่อน แบบนี้ครับจากนั้นก็บิดหาอีกรูหนึ่งครับมันจะตาม center ของเขาเลยนะครับ
ก็ต้องขยับล้อให้ตรงรูยึดของมัน
ใช่ครับเพราะว่าฮะเราจะได้ center ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ก็คือล้อจะขยับไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ต่อมานะครับใส่ปีกนกกันกระดกตัวนี้จะคาไว้เลยก็ได้มันพับได้แบบนี้นะเราใส่อย่างนี้เลย
เหมือนถึงคาไว้ที่เครื่องนั่นแหละครับ
ใช่ครับ แต่นี่แค่เอาออกมาให้ดูเฉยๆ นะแบบนี้ฮะ อันนี้คือการติดตั้งล้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการงัดก่อนนะครับอันดับแรกเราใส่เพลาขับไปก่อน แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาอุปกรณ์ที่สำหรับงัดยางครับใส่เข้าไป แบบนี้ครับ
โอเค
แล้วเราก็ผลักเข้ามาครับโดยทำการกดยาง
เครื่องตัวนี้มีตัวกดยางมาให้ด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปซื้อที่กดขอบยางเพิ่มนะครับผมเครื่องตัวนี้คือจบเลย
ถูกต้องครับเราสามารถกดยางได้เลยครับโดยใช้เท้าเหยียบ
ก็จะเป็นเท้าเหยียบนะครับผมทำการยืด
ใช่ครับ นี่นะ เหล็กเขาก็จะลงมาให้นะครับเราสามารถกดไล่ได้เลย แบบนี้นะครับ กดไล่ได้เลยนะครับ
ก็คือกดขอบยางเพื่ออะไรครับพี่กัน
เพื่อ ตัวล้อเองนะครับก็บางรุ่นนะครับมันจะใส่เขาเรียกว่าจะใส่เข้าไปในขอบล้อพวกนี้มันจะใส่ยากนะครับก็คือแทงไม่ลงนะครับเราสามารถกดให้เปิดช่องว่างแล้วก็งัดได้เลยครับ ครับตัวนี้กดได้เลยนี่ครับเห็นไหมฮะ
ก็คือเพื่อให้ยางหลุดขอบใช่ไหม
ใช่ครับตัวกดเองเนี่ยเขาจะมีกระบอก2อันนะครับเวลาเรากดด้านบนลงไปนะครับด้านล่างเขาก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ฮะ
ก็คือเวลากดนะครับลูกสูบข้างบนกับลูกสูบข้างล่างก็จะดันขึ้นมาพร้อมกันนะครับ
ใช่ครับก็จะแบบนี้นะ ทีนี้ก็สามารถกดไล่ได้เลยนะครับ พอกดตรงนี้หลุดแล้วนะครับเราก็ทำการถอดสลักใช่ไหมหมุนล้อนะครับแล้วก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหลุดทั้งหมดครับก็เพื่อสะดวกสบายในการกดยางด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวทำการถอดยางเลยครับ แบบนี้นะครับจะใช้ควบคู่กันนะครับ ให้ปากงัดนะครับอยู่ในตำแหน่งของตัวกระบอกเองนะครับนี่ฮะ เขาจะกดตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะสอดเหล็กเข้าตรงนี้ ขออนุญาตใช้ แขวนเข้าคอนะครับไม่ใช่แขวนคอนี่ฮะ แบบนี้ครับ
จะได้สะดวกสบายเวลากดรีโมทด้วย
ใช่ทีนี้ก็กดยางลงไปครับ แบบนี้ฮะแล้วก็ สอดครับ ระวังเลยนะครับ นี่ฮะ เริ่มการกดครับ เนี่ยทีนี้ก็พยายามไล่ครับ นี่ฮะ
ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่นี่ครับ ตัวนี้ก็ออกเรียบร้อยแล้ว นี่สะดวกสบายครับ
นี่ครับก็คือตอนนี้คือยางหลุดออกจากขอบกระทะแล้ว
ใช่ครับผม ตอนนี้ต่อมานะครับเราก็ทำการงัดด้านบนครับ สังเกตว่าเราจะมีกระบอกอยู่ด้านข้างใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะทำการสอดเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะยกไม่ไหวนะครับ มันหนักใช่ไหมครับเราก็กดปุ่มตัวนี้นะให้กระบอกด้านล่างมันขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหม
ก็ช่วยทุ่นแรงไปเยอะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมกดอีกทีนะครับ นี่นะครับบางทีเราจะยกขึ้นมาเลยมันหนักใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ฮะเราสามารถกดปุ่มตัวนี้นะครับ โทษนะครับมองเห็นหรือเปล่ากดปุ่มตัวนี้นะครับเพื่อเปิดคำสั่งให้โซลินอยด์นะครับจ่ายลมให้กระบอกสูบยกสูงนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาเลยจากนั้นเราก็หมุนต่อได้เลยครับ นี่ฮะ หลุดแล้ว
นี่นะฮะยางหลุดแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับผมง่ายๆทำได้คนเดียวนะครับ
แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับว่ามันช่วยยังไงนะครับ ดูฮะ เราไม่ต้องแบกยางขึ้นมาเลยนะครับ สะดวกสบายมาก
ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ
จากนั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะดึงขึ้นมาเลยครับ เอาวางไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็นำอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปใส่ครับ
นี่นะครับ
นี่แบบนี้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับแล้วก็ตั้งขึ้นมาหน่อยนะครับให้ตัวของตัวปีกเองเนี่ยให้มันยกมันนิดนึงนะครับอย่าให้มันชิดเกินไปนะครับแบบนี้นะครับ
อุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ
ตัวนี้นะครับมีมือปรับข้างล่างนะครับตั้งสูงต่ำได้แบบนี้นะครับ เนี่ยยกให้มันขึ้นมานิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะรีดยางนะครับเดี๋ยวยางฉีก
โอเคครับผม
ครับจากนั้นก็สำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องครีมทาขอบยางครับหรือน้ำยาหล่อลื่นนะครับเนี่ยแล้วก็ทาอุปกรณ์เขาด้วยครับ
ทาเพื่ออะไรครับพี่ช่าง
เพื่อให้มันหล่อลื่นครับผมเวลาเราใส่เนี่ยยางที่ไม่มีความลื่นนะครับหรือไม่มีความมันนะครับเวลาเรารีดใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะเกิดอาการตึงครับตึงปุ๊บเนี่ยมันทำให้ยางฉีกขาดได้ครับ ทีนี้ก็ ทำการหมุนได้เลยครับ นี่ฮะ โอเค พอยางอยู่กับที่แล้วเราก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้เลยครับ
ก็ค่อยๆไล่ไปเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับนี่ฮะ ก็ ถ้าเราชำนาญแล้วนะครับถ้ายางจะอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับตัวปีกเรียบนะครับจะอยู่ด้านล่างยางแบบนี้นะครับ ลูกกลิ้งจะอยู่ด้านบนยางนะครับมันจะมีลูกปืนอยู่
ลูกกลิ้งจะอยู่ด้านบนยาง
ใช่เขาจะล็อกล้ออยู่ท่านี้เลยก็คือจะไม่ดิ้นตกแล้วนะครับจากนั้นเราก็หมุนต่อได้เลยครับ แบบนี้ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมเข้าแล้ว
เรียบร้อยครับ ลูกค้าต้องค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ต้องใช้เหล็กงัดยางช่วยด้วย
เนี่ยฮะงัดขึ้นนิดหน่อยครับเพื่อให้ข้างหน้ามันเข้าก่อนนะครับ นี่ฮะเข้ามาแล้ว นี่คือจีข้างบนแล้วครับเราก็กดไว้เลย ทีนี้เราก็กดด้านหลังครับให้ลูกกลิ้งมันอยู่ข้างล่างครับแบบนี้
นี่นะครับ
ใช่ แล้วเราก็กดไปเลยเห็นไหมฮะเขาจะเข้าของเขาเอง เนี่ย
จะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ นี่เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
จะไม่มีอาการเสียงฉีกเสียงขาดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำถูกต้องนะยกออกครับถ้ามันดันตึงไปนะครับยกออกไม่ได้ก็หมุนครับเพื่อให้มันยกตัวขึ้นครับ แล้วก็ดึงมันออก แบบนี้
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
วิธีถอดวิธีใส่นะครับผม
ถ้าจะเอายางลงนะครับเหมือนเดิมครับใช้ยางดันขึ้นมาครับ
นี่นะครับ
แบบนี้ฮะ มาไม่ต้องแบกมันออกเลยครับเรียบร้อยครับผม
และวิธีการบำรุงรักษาล่ะครับพี่
บำรุงรักษานะครับตัวกรองดักน้ำเองนะครับเขาจะเป็นระบบลมก็ใส่น้ำมันเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ฮะ
นี่นะครับ
หลอดเราจะไม่ใส่ไปให้นะครับการขนย้ายมันจะได้ไม่หกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ติดตั้งมาให้นะครับเขาจะแยกส่วนไปให้ใส่น้ำมันไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวลมเองก็เขาจะมีเรทของเขาอยู่นะครับ ว่าตั้งไว้เท่าไหร่แต่โดยส่วนมากแล้วบริษัทเราจะตั้งไว้ให้นะครับเนี่ยเขาจะตั้งมาแล้ว8 บาร์นะครับ
ก็ใช้ลมประมาณนี้นะครับผมเครื่องตัวนี้
ใช่ ใช้งานเสร็จก็ถอดสายลมออกก็ได้ครับตัวน้ำเขาจะเดนเองนะครับแล้วหลีกเลี่ยงเรื่องฝนนะเพราะว่าอุปกรณ์โดยส่วนมากเขาจะเป็นเหล็กนะครับ ผมแนะนำการใช้งานลูกค้าจะเจอปัญหาถอดยางไม่ออกนะครับทางเราจะแนะนำเรื่องหล่อลื่นนะครับ อย่างบางท่านใช้น้ำแฟบนะครับ หรืออะไรพวกนี้ผมอยากให้หลีกเลี่ยงตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าน้ำแฟบเนี่ยมันทำให้น้ำเนี่ยครับไปกัดพวกรูต่างๆนะครับสีนิลอนแล้วก็เกิดสนิมภายในครับเยอะพยายามให้ใช้อะไรที่มันเป็นหล่อลื่นนะครับอย่างเช่นว่าครีมทาขอบยางนะครับทางเราก็มีขายนะครับ
ครับผมแนะนำเป็นใช้ครีมทาขอบยางดีกว่า
ครับผม ใช่ครับผม แล้วก็เวลางัดใส่ยางก็ทำให้ถูกต้องถูกวิธีครับพยายามอย่าลัดวงจรเขาครับลัดขั้นตอนเขานะครับทำเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับเพื่อรักษายางเองด้วยนะครับแล้วก็รักษาเครื่องครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ช่าง
ครับ
แล้วผมจะมาสรุปสเปคอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยเครื่องถอดยางตัวนี้นะครับผม standard ที่ทางเราให้มาถอดล้อได้ 12.5 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ถอดตัวอื่น ถอดล้อ 16 ล้อ 17.5 หรือ 19.5 นะครับผม ลูกค้าต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับผม ทางเรามีอะแดปเตอร์ขายให้นะครับผม โดยตัวเครื่องนะครับผมจะมี 2 สี มีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับผม เป็นระบบไฟ 220 โวลต์นะครับผม หรือไฟบ้านนั่นเองนะครับผม กำลังมอเตอร์นะครับผมจะอยู่ที่ 4 กิโลวัตต์นะครับ ตัวแขนของตัวเครื่องนะครับผม แขนช่วยกดนะฮะจะใช้ลมอยู่ที่ 8 ถึง 10 บาร์นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่ www.joyachi.com นะครับ